สนใจยังไงบ้างค่ะ
เงินแค่หนึ่งแสนฉันคงยกขี้เล็บลูกสาวฉันให้
ไปขอหมาหน้าปากซอยจะดีกว่า
สายลับรักป่วนละครแนวโรแมนติกแอคชั่นคอมเมดี้เรื่องราวชีวิตหลังแต่งงานของดิน สายลับฝีมือดีของหน่วยงานพิเศษ กับรันสาวสวยลูกสาวคนเดียวของรัฐมนตรี ที่น่าจะไปได้สวย ถ้าดินไม่ต้องปกปิดเรื่องที่เขาเป็นสายลับกับทุกคน รวมถึงภรรยาของเขาด้วย ไหนจะภารกิจลับปราบปรามคนชั่ว ไหนจะภารกิจรักศึกหนักจากแม่ยาย ที่กำลังเดินหน้าแผนการยัดเยียดหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีให้กับลูกสาว ผลงานของผู้จัดแป๊บนริศยุวบูรณ์แห่ง My at Work กำกับการแสดงโดยคุ้ยทวีวัฒน์วันทานำแสดงโดยแอนดริวเกรกสัน รับบทดิน สายลับหน่วยงานพิเศษของรัฐบาล ภาพทั่วไปเป็นพนักงานขายรถและขายประกัน แต่ตอนเป็นสายลับกลับกลายเป็นอีกคน ที่เด็ดขาดจริงจังดุดัน เก่งทั้งบุญและบู
เดี๋ยวผมควักลูกตารันออกมาบ้างดีไหมฮะจะได้ไม่ต้องไปมองผู้ชายที่ไหนอีก
พลอยเชอร์มานรับบทเป็นรัน สาวสวยมัดมั่น เจ้าของบริษัททัวร์ขี้เล่นเอาแต่ใจนิดๆ ลูกสาวคนเดียวของรัฐมนตรี
เรียกคนมาร่วมชุมนุมรุมยำบาทาอีกด้วย ฉันเองนะอดใจไม่ไหวเกือบจะไปชุมนุมรุมกระทืบด้วยเลยอ่ะ
แจ็คเมทัศน์รับบทโทนี่ หนุ่มไฮโซหล่อฐานะดีสุภาพที่สาวๆหมายปอง และเป็นคู่แข่งเรื่องหัวใจคนสำคัญของดิน ก๊อฟพิชยะรับบทร็อก สายลับฝีมือดีในทีมของดิน เป็นผู้รอบรู้เรื่องไอที บ้าพลังเจ้าชู้หลงตัวเอง ปรางกัณรันรับบทแตน สายลับจับชู้ สาวห้าวพูดตรงจริงใจรักความถูกต้อง และเกลียดผู้ชายเจ้าชู้เป็นที่สุด พร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมือ งานนี้ไม่ธรรมดาเมื่อสายลับอยากมีความรัก แต่ต้องเก็บเป็นความลับ ติดตามสายลับรักป่วน ทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่ม และเสาร์อาทิตย์เวลาสองทุ่มสิบห้านาที ทางช่องสามและช่องสามสิบสาม
ค่ะละครเรื่องนี้นะคะเขาก็มีคอนเซปต์ด้วยนะคะคอนเซปต์ของละครเรื่องนี้คือพิทักษ์คุณธรรมคือชีวิตพิพิชิตรักคือลมหายใจนะคะ <laughs> ก็เป็นแนวเรียกว่ากุ๊กกิ๊กน่ารักเลยทีเดียว วันนี้ค่ะเราก็เชิญผู้จัดผู้กำกับและผู้กำกับแล้วก็หนึ่งในนักแสดงมาพูดคุยกับเรานะคะ สวัสดีค่ะพี่เป๊ปนริศพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุ้ยแล้วก็แจ็คเมทัศน์นะคะ
อืม
ค่ะวันนี้มีหนุ่มๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ ถามก่อนใครตั้ง
พี่เป๊ป พี่เป๊ป
ใคร ใครตั้งคอนเซปต์คะ
เป็นผมกับพี่คุ้ยครับคือ
เออ
ค่ะพิทักษ์ธรรมใช่ไหมคะ
พิทักษ์คุณธรรมคือชีวิต พิชิตรักคือลมหายใจ
หายใจฟังดูแล้วโรแมนติกมากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะเป็นคอนเซปต์ในชื่อของเราด้วยเหรอคะ พี่เป๊ปเล่นละครเรื่องนี้ด้วยป่ะคะ
เล่นเหรอครับหมายถึงว่า
เล่นไหมคะ
นิดหน่อยครับมีครับผม
ใช่ไหมคะเพราะแบบแอบไปเห็นนะแล้วก็แบบว่าเอ๊ะเป็นนักแสดงด้วยหรือว่าแค่ถ่ายรูปโปรโมทเฉยๆ
อ๋อไม่ไม่มีตังค์จ้าง เอ็กซ์ตร้าแล้วครับเลยเลย
เล่นเป็นอะไรคะ
ก็มีเป็นเป็นหนึ่งในในหน่วยงานที่เป็นสายลับนะ
เห็นไหมฝนไม่รู้
อ๋อเป็น
ครับ
นี
บอสเหรอ่คะ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ไม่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 ใช่บอสครับ
ครับ
ค่ะแอบเห็นเอาสุดแล้วเล่นนะ
นิดหน่อยครับ
ค่ะพี่คุยเห็นอะไรในแววของผู้ผู้จัดของเราคะ
นี่ไง
โอ้ยผมว่าเขามีการแสดงหลาย ๆ ชั้นนะฮะที่เราน่าจะเอามาเอามาใช้ฮะ
นี่
อืม
เผอิญ
ชั้นไหนบ้างครับ
<laughs> แค่หนึ่งชั้นผมก็สุดยอดแล้ว
โอ้
อ๋อเหรอคะผู้กำกับเห็นนะคะก็เลยเรียกมาแสดงด้วยเลยนะคะอามาพูดถึงละครเรื่องนี้หลายคนรอคอยมากเลยทีเดียวเพราะว่าเห็นนักแสดงนำแล้วทุกคนบอกโอเคมีเข้ากันมากเลยในแง่ของการทำงานเป็นยังไงบ้างเอาผู้กำกับก่อนค่ะ
ครับครับ ครับ ใช่ฮะ อืมในการทำงานก็คือเราเราได้ทีมนักแสดงที่สบายอยู่แล้วคือเก่งอยู่แล้วแล้วก็คือเขาให้ภาพมากกว่าที่ผมคิดนะฮะเพราะว่าเขามีการดีไซน์ทุกอย่างแม้กระทั่งแบบทั้งตัวแอนดิวทั้งตัวพลอยทั้งตัวแจ็ค
อืม อืม อืม
ทั้งหมดเลยฮะเขามีการดีไซน์ต่างๆซึ่งเวลาผมอ่านบทเฮ้ยโอ้โหนี่มันเจ๋งมากเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็มันก็อยู่ที่หน้าที่เราในเรื่องของการ visual ในเรื่องของการเล่าเรื่องเพราะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับสถานการณ์เยอะมาก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็เนี่ยฮะก็ก็ก็ ก็สนุกนะฮะ
เอ๊ะไม่ต้องมองนะทางนี้แล้วค่อยแบบว่าหาคำตอบผู้จัดบ้างค่ะผู้จัดพอเรื่องสายลับรักป่วนเนี่ยนะคะเรา ได้มาทำละเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องวางเอาไว้เริ่มแรกเลยเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างคะ
ก็เรื่องความ คือเอ่อเรื่องนี้นี่ผมก็ก็ต้องขอบคุณช่องนะครับ ที่ผู้ใหญ่ก็ให้
ค่ะ
เอ่อนักแสดงมาขนาดนี้นะครับ คือ
ค่ะ
ในการผมก็ต้องเตรียมตัวว่าเราได้นักแสดงที่แบบโอ้โห รุ่นแบบเบอร์ขนาดคุณพลอยคุณแอนดริวแล้วก็คุณคุณแจ็คทุกคนนะครับทุกทุกคนคือรุ่นใหญ่แล้ว ผมก็ กับพี่คุยก็ต้องเตรียมเตรียมตัวว่าเออเราจะรับมือยังไงเตรียมการที่แบบในการทำงานที่เราก็ต้องทำให้เป็นมืออาชีพที่สุด
อืม
นะครับผมแล้วก็เรื่องนี้มันค่อนข้างจะยากในเรื่องของเพราะมันมีครบทุกรสในเรื่องของทั้ง ซี จี ทั้งเรื่องคิวบูทั้งเรื่อง มัน ค่อนข้างจะโหดนะครับแต่ว่าเราก็ต้องวางแผนในเรื่องของขั้นในเรื่องของตั้งแต่
อืม ครับ
pre production ให้ดีที่สุด
อืม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับเตรียมตัวให้ดีที่สุดครับครับผม
อ๋อหมายถึงว่าขั้นตอนในการทำงานเนี่ยค่อนข้างจะจริงจังซีเรียสโหดเลยทีเดียวแต่
ใช่ครับ
ครับผม
ว่าแนวนี้ไม่ได้โหดนะคะแนวละคร
โหดครับโหดโหด
มีหลายแนวครับมีหลายแนว
ก็มีหลายแนว
ครบฮะครบครบ
นะ
มีครบ
ครบ
รถนะฮะ
ครับผม
รถครับ
อ๋ออ่ะแจ็คเองอยู่ในรถไหนคะ
อืม โอ้ผมเนี่ยครับอยู่ก็เกือบครบทุกรสเหมือนกันคือละครเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าคือดูจากไอตัวอย่างที่ออกไปเนี่ยก็จะมีบู๊
ค่ะ อืม
มีจิ้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีดราม่าด้วยและที่สำคัญเนี่ยมีมุกตลก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตลกของเราเนี่ยจะไม่เหมือนละครทั่วไปครับมันตลกแบบว่าเฮ้ยทำกันแบบนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคนดูจะอึ้งไปพักนึงแต่ว่าเดี๋ยวจะขำต่อครับ
เหมือนแบบ
อ๋อคุณดูดูอยู่เลยว่าเฮ้ยทำกันแบบนี้เลยเหรอนี่คือดูอุทานเหรอคะ
ใช่ครับ
หรือไม่ก็แบบกล้าเล่นอย่างนี้ด้วยเหรอ
นี่คือแบบ ใช่
ชื่นชื่นชมฮะชื่นชมฮะ
มันมันสนุกตรงการเซอร์ไพรส์เนี่ยครับมันสนุกตรงการเซอร์ไพรส์คนดูเพราะว่าปกติเราจะแบบเฮ้ยเดาได้ให้มันจะเล่นมุกนี้แต่ว่า
ชื่นชมครับชื่นชม
อ่า
อ่า
เฮ้ยพี่คุยเล่นอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยให้เราเล่นแบบนี้อันนี้มันคือแบบเป็นเป็นมุกที่เซอร์ไพรส์คนดูสำหรับตลกของละครเรานะครับแล้วก็เรื่องของฉากแอคชั่นฉากบู๊เนี่ยบอกได้เลยว่าแบบ ผมก็ทำงานมาหลายหลายเออทำไมไม่รู้
เอาทำไมมีภาพนี้นะคะ
นี่ไงให้ทำกันแบบนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ภาพเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
อ่านี่เป็นภาพเซอร์ไพรส์เหมือนกันเดี๋ยวคนดูจะได้เห็นแน่นอนลองติดตามจะได้เห็นผมแบบว่าอาจจะโชว์หุ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
โชว์เยอะๆก็ได้ค่ะ
อันนี้นี่ตอนอะไรตอนสามนี่แค่ถอดบนนะฮะตอนอื่นๆเนี่ย
อะไรครับ
ตอนตอนอื่นๆถอดล่างแล้วปิดบนอย่างเงี้ยค่ะ
คือผมก็บอกเขาเลยอ่านบทปุ๊บเฮ้ยพี่คุยจะให้ผมเล่นอย่างนี้เลยเหรองั้นผมขอเวลาสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วกันเดี๋ยวผมขอไปฟิตหุ่นก่อนอะไรเงี้ย
โอ้กำไรคนดูอีกแล้วค่ะ
ต้องขอบคุณคุณแจ็คมากเลยครับคือทุ่มเทให้กับละครมากๆเลยครับ
เพราะในเรื่องเขาต้องรับบทเป็นไฮโซหนุ่มเป็นที่หมายปองของสาวๆมาเป็นศัตรูหัวใจใช่ไหมก็ต้องขายของกันหน่อยใช่ไหมว่ามีอะไรของดีที่จะมาพิชิตใจนางเอกได้
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับตัวนี้ยากมากเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่าหล่อรวยมีรถขับโทรศัพท์มีกล้องคือมัน perfect มาก มัน perfect สุดๆคือแบบว่ามันต้องแบบว่าคือคือข่มพระเอกได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็ต้องแบบมีทุกอย่างพร้อม
อ่า
เพราะว่าอ่าตัวเนี้ยแม่นางเอกเนี่ยเป็นคนอ่าพามาให้รู้จักกับนางเอกเพื่อที่จะให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาเลิกกัน
อ่า
เพราะว่าแม่นางเอกเนี่ยไม่ชอบพระเอก
ค่ะเออค่ะ
อืม
เพราะว่าคนที่รับบทเป็นแม่ของนางเอกก็คือคุณต่ายเพ็ญพักตร์
อ่า
นะคะ คือต้องการที่จะให้ลูกเนี่ยนะคะเอ่อตามใจตัวเองในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของความรักด้วยนะคะแต่นางเอกรับบทโดยพลอยเชอร์มานเนี่ยบุคลิกของเขาก็คือเป็นแบบไหนคะ
ใช่
ก็
เรื่องความรักคือ
จริงแล้ว เรามองอ๋อตอนแรกเรามองไลฟ์สไตล์ก่อนว่าเราอยากจะได้เอ่อผู้หญิงยุคปัจจุบัน
ค่ะ
ที่สะท้อนได้เลยก็คือเป็นผู้หญิงที่ไฮโซ แต่ติดดินง่าย ๆ มีชีวิตเรียบง่ายคือ คือเราเข้าถึงง่ายอะฮะ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็แล้วก็เวลาเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการตอบโต้เลย คือไม่ได้แบบเหนียมๆไอ้ไอ้เอ้ยไม่ไม่
หรือว่าถือตัว
มาฮะเจอใครมาด่าๆเลยอย่างเงี้ยอย่างแจ็คมาจีบบอกเอ้ยมาจีบทำไมเนี่ยเออฉันแต่งงานแล้วนะ
ค่ะ
อ่าคือโดนเลยฮะ
หรือเจอแอนดริวปุ๊บอุ้ยผู้ชายคนนี้ใช่รักเลย
ใช่ฮะ แล้วก็มีแบบมีมาแซวอ่าแซวสามีตัวเองโหเนี่ยเจอแจ็คมานะแบบกล้ามแน่นๆกรุบกรุบคือแบบตัวนะฮะ
อ๋อ
คือ character เป็นแบบนี้เลยอะครับ
ครับ
โอ้ยตายแล้วได้ฟังขนาดนี้อยากดูเลยอ่ะ
ค่ะ ส่วนตัวแอนดริวเองเขาก็มีการเล่นอะไรของเขาที่บางทีเขาก็ดีไซน์ออกมาแล้วก็ปรึกษากันกับพี่คุยใช่ไหมคะ
โอ้โห ใช่ฮะคือก่อนหน้าเนี้ยเราก็ได้คุยกับเขาประมาณหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
พี่แอนดริวเนี่ยเอ้ยผมไม่เรียกพี่นะ ดูเด็กเลยนะครับ ก็คือเขามีการทำการบ้านมาเยอะมาก
อ๋อ
คือตอนถ่ายเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโหทำไมผู้ชายคนนี้มี inner จัง
ค่ะ
แต่ตอนที่ตัดออกมาฮะโหยิ่งกว่านั้นอีกฮะเพราะว่า
อืม
เราได้ได้เห็นภาพแคบๆได้เห็นอะไรทุกอย่างอะไรเขาออกมาฮะเจ๋งมากครับ
เออ ค่ะ ที่บอกว่าโอ้โหร่วมงานติ๊ดติ๊ดติ๊ดอะไรอย่างนี้นี่คือ
โอ้โหไม่เลยฮะคือมานี่พร้อมรบเลยฮะ
อืม ค่ะทำการบ้านมาอย่างดีเลย
ทำการบ้านมาดีมากครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ คุณแป๊บพูดถึงพระนางหน่อยได้ไหมคะ ว่าเป็นยังไงบ้างคู่นี้ เพราะว่าคำถามใน Facebook ถามว่าพี่แอนดริวกับพี่พลอยเคมีเข้ากันไหมคะ ในความรู้สึกของคุณแป๊บ
โหผมว่าเรื่องนี้ต้องยกความ ความดีให้กับแบบความคือเขาแสดงกันได้เข้ากันมากเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คุณคุณแอนดรูอย่างเงี้ยครับแบบเขาอย่างที่พี่พี่คุยบอกคือยิ่งผมมาดูเวลาตอนตัดมาอยู่ในจอแคบๆเนี่ยเหมือนเขาทำการบ้านมาเยอะมากมันมันออกทั้งแววตาทั้งอะไรทุกอย่างแล้วมัน
ครับ
อืม
เข้ากับคุณพลอยก็เล่นแบบ ผมว่ามันเคมีมันลงตัวมากๆธรรมชาติครับ
เขาดูเป็นธรรมชาติใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
คะดูไม่
ธรรมชาติมาก
ใช่
พลอยก็ดูไม่ห่วงสวยดูเป็น
เออ
ครับ
ผู้หญิงที่พร้อมจะแบบว่าแสดงตัวตนออกมา
ใช่ครับใช่
อืม
เหมือนกันจริงๆ
ใช่ครับ
อืม
ครับ
คำถามของแจ็คถามว่าพี่แจ็ครับบทร้ายหรือเปล่าคะเรื่องนี้
คือจริงๆเนี่ยเราก็เป็นแบบว่า มันไม่ถึงกับร้ายหรอกครับคือเป็นเหมือนกับเป็นตัวที่อย่างว่าครับแม่เนี่ยหามาให้นางเอกเพราะว่าอยากจะให้เขาเลิกกันเพราะว่าแบบว่าเอ้ยพระเอกเนี่ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินอะไรประมาณเนี้ยแม่ไม่
ค่ะ
ค่ะ
ชอบก็เลยแบบว่าหาคนที่แบบ
อ๋อ
perfect มาให้
ค่ะ
กับน้องรันนะครับผมก็จะได้แบบว่าเลิกกับพระเอกได้ครับ
ค่ะค่ะ
เออแล้วก็มีถามอีกว่าอยากได้รับบทแนวไหน
รับบทแนวไหนนะ
อยากเป็นสายลับแนวไหนเอออยากเป็นสายลับแนวไหน
สายลับแนวไหนครับ พี่คุยก็ให้ผมหลายแนวมากครับท่านที่เล่นเนี่ย
ครับเรื่องนี้ครบฮะได้หลายหลายแนว
ครบ
อืม
ฮะ
ต้องเป็นสายลับด้วยไหมคะ
เดี๋ยวก็รอดูกันในเรื่องแล้วกันครับอ่
ครับ
อ้าวพูดอย่างนี้
อ่
ครับ
ามันมีเซอร์ไพรส์
า
มันคือ
แน่นอนครับผม
character คุณแจ็คนี่หลากหลายจริงๆครับ
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยว
เหรอคะ
ผม
ต้องเดี๋ยวต้อง
โอ้เป็นตัวละครที่มีสีสัน
โอ้โห
อ่าเป็นตัวละครลับนี่นา
คือถ้าเป็นกราฟนี่ก็นักเล่นหุ้นก็ด่าครับ แบบแย่มากกราฟขึ้นขึ้นลง
เออ
ครับ
ลงอะไรก็ไม่รู้ครับต้อง
ค่ะแล้ว
ค่ะ
ดูครับ
แล้วก็ถามมาอีกคำถามหนึ่งคือว่าประทับใจฉากไหนคะพี่คุย
ค่ะ
อืม ก็น่าจะเป็นซีน มันมีหลายๆซีนนะฮะมันมีหลายๆก้อนเพราะมันมีก้อนของอ่าพี่ก๊อฟกับน้องปางด้วยฮะที่มีซีนที่ไปผ่านเลี้ยงเด็กกำพร้าอันนี้ก็ซีนนี้น่ารักและซีนของ
ค่ะ ค่ะ
มันมีซีนแอคชั่นที่เราก็ชอบอยู่และซีนดราม่าที่อ่าตัวพลอยโดนยิง
อืม ค่ะ
อ่าอันไม่ไม่รู้ spoil มานะฮะ
spoil ไปแล้วค่ะ
spoil ไปแล้วนะครับ
spoil ไปแล้ว
แล้วมันเป็นความผิดพลาดเพราะพระเอกทำให้เกิดเหตุการณ์นี้
อ๋อ
อ่าแล้วในการซีนที่ขอโทษแล้วมันพูดถึงประเด็นของเรื่องความรักว่า มันหนักแน่นนะครับแล้วมันก็ซึ้งมากและซีนนี้อ่าสองคนเล่นดีด้วยฮะ
อืมค่ะอย่างวันอาทิตย์นี้ออกอากาศเป็นตอนแรกเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
พระนางนี่เป็นยังไงคะเจอกันนี่เข้มข้นกันเลยไหมคะ
อือหือเบรกแรกนี่ก็บึ้มบั้มแล้วฮะ
อุ้ยตายแล้วพูดนี่พูดตีความหมาย
ครับ
ระเบิดเหรอคะหรืออะไรคะ
ไม่ออก
ระเบิดครับระเบิดนะระเบิดนะ
คือมีระเบิดกันตั้งแต่ฉากแรกเลยเหรอคะ
ใช่ฮะฉากแรกนี่
ครับ
โอ
คือ้
ย
พระเอกต้องไปอ่าปฏิบัติภารกิจคือหยุดยั้งการหยุดระเบิดฮะและนางเอกก็ต้องไปทำอ่าที่ตึกนั้นพอดี
ค่ะ อ๋ออ๋อบุบึ้มบึ้มบ้ามแบบ
อ๋อ
บึ้มบั้ม
อ๋อ
นี้
คือบึ้มบั้มอย่างนี้ฮะ
เราเราคิดมากไปเอง
อ่าว่า
ครับ
นะค่ะแต่ว่าแจ็คยังไม่ออกในฉากแรก
ครับ ยังยังในในในตอนแรกยังไม่ออกครับ
ยังฮะ
อืม
อืม
ค่ะ
ก็จะปูเรื่องก่อนให้เห็นการเจอกันของพระนางใช่
รอดู ครับผม
ครับ
ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้พระเอกเนี่ยเล่นเป็นสายลับเพราะฉะนั้นความสนุกก็จะอยู่ที่การปลอมตัวอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ไหมคะ
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ฮะการปกปิดฮะ
ผม
ค่ะแล้วก็เราจะเห็นแอนดริวนี่บู๊เยอะหน่อยเพราะว่าจาก
ครับ
teaser ที่เห็นกันอยู่
เยอะมากครับ
เยอะมากเลยเหรอคะ
เยอะมากครับ
นี่ยังยังเอามาไม่หมดเลยครับ
เห็นคุณแป๊บบอกว่าจะนำแกดเจิตต่างๆมาใช้อุปกรณ์ทันสมัยอะไรอย่าง
อืม ค่ะ
ครับพยายามนำเสนอครับ
นี้ใช่ไหมคะ เออก็
ครับ
อืม
จะได้เห็นบู๊แบบที่แตกต่างไปจากที่ผ่านๆมาใช่ไหมคะ
ก็
ครับ
ถ้าถ้าหนักหน่วงก็คือส่วนมากแอนดิวกับก๊อฟเนี่ยจะโดน long take เยอะมาก long อ่า long take คือการถ่ายทีเดียวโดยไม่ cut นะฮะ
โอ
อ๋อ
action ประมาณเจ็ดแปดคนก็ต้องสู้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 เจ็ดแปดคน
้ อ่าจนกว่าพี่คุยจะสั่งคัด
ครับเอ้ยไม่จนกว่าจะจบซีนครับเขาต้องเขาต้องด้นดั้นไปครับเพราะฉะนั้นเขาต้องมาซ้อมซ้อม
จบซีนเลยครับ
อ๋อ
ซ้อมอย่างพี่พี่ดิวพี่ก๊อฟเนี่ยคือเอะอะขอซ้อมเอะอะขอซ้อม
อืม
action อย่างเดียวเพราะว่าเขาต้องมั่นใจมาก
เออ
เพราะว่าแล้วส่วนมาก
ค่ะ
action นี่ก็คือเป็นคิวที่คือต่อยคนนี้ อีกคนก็ต้องไม่ใช่ต่อยแล้วมันต้องแตกต่างไปเรื่อยๆ
อืม อ่า
ค่ะ
ครับ
อ๋อก็เหมือนกับหนังเนาะที่จะเป็น long shot
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
ใช่
แบบนี้
ใช่ครับ
ใช่
มาดูมุมสวยมุม
ใช่ไหมคะ
ครับ
สวยมากเลยทีเดียวนะคะก็เป็นหลายคอเป็นละครที่หลายคนคาดหวังมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับผู้จัดเนี่ยคงต้องกดดันกันหน่อยแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ครับ
นะคะกับความคาดหวังของของผู้ชม
กดดันมากครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นมีอะไรจะบอกคุณผู้ชมคะที่รอคอยละครเรื่องนี้
โอ้โหก็คือพวกเรานะครับต้องบอกว่าตั้งใจทำเรื่องนี้กันมากนะครับเหนื่อยกันมาก็ทุ่มเทนะครับเพื่อความสุขของทุกคนจริงๆสมกับที่ทุกคนรอกันมานะครับผมจะทำเรื่องนี้แล้วก็ทุกๆคนทั้งทีมงาน Minds at Work นะครับผมผู้กำกับนักแสดงทุกคนนะครับเต็มที่มากยังไงก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับสายลับรักป่วนครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
อืมค่ะ
ค่ะพี่คุยแล้วคะ
ครับ ก็ฝากดูนมแจ็คด้วยนะครับ
มีแค่นมเหรอคะ
แค่นั้นแค่นั้นก่อนก็
เอาซิกแพคเหรอคะ
มีซิกแพคด้วยครับก็
ครับมีครับ
แจ็คก็พูดไปหมดแล้วนะครับ จริงๆแล้วเราก็ ต้องบอกว่าทุ่มเทอะทุ่มเท ต้องใช้คำคำอ่าโทษนะตื่นเต้นมาก
ใช่
คือใช้คำนี้ได้ครับว่าทุ่มเทและตั้งใจจริง
ค่ะ
ๆ นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เราอยากจะเล่า แล้วก็
ค่ะ
ครับ
น่าจะสนุกกับมันแล้วมีทุกอย่างครบรสด้วยอะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะอ่ะผู้จัดค่ะ
ครับอย่างที่ทั้งสองท่านพูดนะครับคือ ความตั้งใจของนักแสดงและทีมงานมัน เต็มที่มากๆนะครับ
เออ
ใช่ครับ
แล้วก็ ผมก็หวังว่าแบบเราพล็อตเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยอยากจะให้มันมันครบรสจริงๆอยาก
ค่ะ
ครับ
จะให้ความบันเทิงกับกับคนดูที่บ้านจริงๆครับผม
อืม
อ่าค่ะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าความทุ่มเทความตั้งใจตรงนี้เนี่ยนะคะวันอาทิตย์นี้ค่ะเราก็มาพิสูจน์กันนะคะติชมอะไรกันเนี่ยได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะลองติดตามกระแสกันด้วย
ครับ
นะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่
แล้วก็โอกาสห
ครับ
ะ
น้าก็ต้องขอเชิญมาพูดคุยกันอีกนะคะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะพักกันเลยนะคะช่วงหน้าค่ะไปติดตามบรรยากาศสดๆการเก็บตัวของ สี่สิบ สาวงาม Miss Universe Thailand สองพันสิบหก โอ้โห ถ่ายทำชุดว่า